จบไปกันที่สามต่อไปก็เป็นกันที่สี่เป็นกันม่วนได้บาดนี้เป็นกันสุดท้าย เมื่อยบ่แม่ใหญ่ มันยาวอยู่ได้มาที่เออ เออ เมื่อยก็อดเด้ออดเอา เออแต่ว่าผู้เทศบ่เมื่อยหรอก <laughs> ปีหน้านี่ใส่เทิงมาที่เทิงมาลาดเด้อ พ่อใหญ่เออ ตามธรรมดาเสียงหลวงปู่นี่เป็นเสียงมาลาดได้เพราะว่าเฒ่าได้ตะกี้เทศได้ดีอยู่มาที่ บ้านในเฒ่ามามันเสียงมันเป็นมาลาดแล้วเทศมาลาด เออ ใส่ทั้งสองอย่างเลย เออได้อยู่คือกันเดี๋ยวนี้ก็ได้คันบ่มีผู้เทศก็ได้เบิดนั่นแหละ โอ้แต่ว่าสิไปบ้านน้องคอนก่อนแล้วยังสิลงมาเทศมาลาน <laughs> เพราะว่าน้องคอนก็ทาอยู่ได้มาที่ก็ได้ <laughs> พูดแล้วน้องคอนอำเภอม่วงนี่แล้วสิน้องคอนใส่ บุญคือกันมันเทศมาที่เพิ่นกำลังเพิ่นทาคือกันบอกให้เพิ่นทาเออ ขี่รถแหละ มาลาก็จะเทศให้อยู่ก่อนเดียว ก่อนเดียวเทศให้แล้วก็สิไป เออ เออ ตอนสามอนเดยแรงลาปากุมพี นี้เป็นกำพา นะนอนแรงอยู่ลุนลางปาปานางโอ ปาสายเย นายเมื่อโศกทวงทวนใด ก็บอกว่าทวนเป็นสี เป็นลานสีหรือได้เป็นนางบวนลวดว่ามานที่กุมเพียนี้ตายแล้ว นะอันซาลือหัวว่ายังเป็นคนนี้จะนอนวนทา ยานเท้าก็ลูมยังองนาง พญามาด้วยมือกำคังกัวพาบานตาสามานาเทียนแต่เท้ามาบวชสร้างพานวดเป็นสี จากเฮือนได้เจ็ดเดือนมาอยู่ในเถื่อนทองเท้าก็บอนได้ตอนต้อยตองต้องแล้วฟังปัดต้อยตอนนางมาแต่ก่อนทุกอย่างมนละมองใจ ดาวก็บอได้แก่นคนหมาย ว่าตนเป็นสี เป็นราศีหรือได้ น้ำตาแห้งนอไทยทางสองตัวเนืองนองไหลลัง ย่อยหนาทางไหลลงมา เท้าก็ย่อ เอาหัวนางแม่พญาแก่นไทย มาพาดไว้ในละวังเนื้อทางเท้าจึงหัวจากสัญญา วาน คู่ คนตายนี่ คำดู คิงมันก็เย็นชาติ อันละวา คู่ คนเป็นนี่ คำดูคิงมันก็ อ้วนเท้า ก็ยังมกมุนตองแก่นแท้บาภูมิ นะเมื่อนั้นบรรพเวสสันตลาลือสีเจ้าก็จึงถ้วยเอาน้ำเต้าและ ขันที นะอันเป็นเครื่องพระฤาษี มาโหดสูง นางลุงลุงโยสา สุแล้ว สา สุ บานว่าสา สุแล้ว มันที่แก้วนำตา ขึ้นมา มาที่แก้ว มุ่งใจดีแล้วนางก็จึงก้มกราบไหว้บาทา นาด้วยสัมภาวะอันบ่ ละอายก็ถวายพรแก่พระบาท ไทยที่ราชกษัตริย์ วา สามี ข้าแด่ พระเวร สันดอนโอ้ โอ้ เจืองเจ้า อันว่า สองลูกเต้า น้อยนอ สงสารนี้ไปตายในสถานที่ได้ก็ขานา อันว่าลูกกำพร้า แก้วแม่อยู่ทางใด นะเย็นใจเอ้ย แม่ละไปใส่ มาใส่ละสร้างบ่คืนละมาเว้า เลือว่าอวงกษัตริย์เจ้า สันดอนพญาเวทใส่ลูกขึ้นสู่ห้องเมืองกวางว่าเกาลาง เลือเพิ่นใจลูกลาให้เมื่อเสือบคำเมืองละแม่ลือ สร้างบ่มาจากการละละต่อมา คันดา แก้ว ละเสียงเจ้าแจ้วบุญตาน้อย มายืนท่าคอยแม่นั้น โอ้โอ้ โอ้ยเมื่อนี้ แม่มาบ่เห็นมอมลูกลาแม่หาแล้วกูถูกไป ละมา พอ สัมผัสหายว่าแม่ผิดเวลา เพิ่นบ่มา ละจากขาละละต่อนางละพ่อน้อย เพิ่นว่าตัวตัวคอย มาที่พอย ลักเล่นเบา โอ้ยตาวันตกนอคำคอย ว่าตัวคอยจังตาวมา ลาเป็นจังสีดอกเจ้าฟ้า น้องสีกาวทะแลงไข่ คุณไทยเอ๋ย วันนี้ไปหามันกะทางหลังเอาเหลือหล่นละต้นไม่เคยมีผลไม่ มีแต่ใบ บ่มีหมากคุณไทยเอ๋ย นางเลี้ยวหาตลอดเมื่อ บ่บ้านบ่สิ่งเสวย นะคือมีเสียงมาเยาะเย้ยหาจนคำ บ่พอง่ายตอนกลับมา พันมีเสือ มาลาทางนอตันไว้ ขอให้องค์กษัตริย์ไทย ให้ส่องญาณนอลี ลำ หอดยำคำโอ้โอ้ โอ้ยพุงหมูเสือและสางจึงวางคอย ดอกปล่อยมานะนางได้เล่าให้เจ้าฟ้าทานบอกยังหูฟัง ซ้ำว่านางไปหา ว่าเล่นสายนอสมมาสู่ สร้างบ่รู้ตนคอย มาที่พลอยผู้ เพียรพลาม มาอยู่น้ำได้เจ็ดเดือนตลอดสิ้นบ่เคยได้ดอกเปลี่ยนใจ องค์พระเวทานไทยสั่งมาว่า ให้เสียใจ หลายเด หลายเด สร้างบ่ตายไปเลย ผัดเป่าคืนมาอย่าง เจ้า มาสร้างเสียได้น้อย บุญตาพอยลูกทั้ง คู่ โอ้ยเหลือแม่นเมื่อไหวปวงสร้างบ่บอกแกน้องมาทีลาตั้งแต่วันละคันแม่นเสือกินเลือ คือบ่เห็นห้อยลางนะคันว่านากินเหลือคือบ่เห็นเจ้าห้อยแก้ม เหลือแม่นเงือกปากแหล่แค่ปากกว้างมากินลาแม่บ่เห็น เหลือแม่นเสือสังสร้างอยู่ในดงมาขวางทางสร้างบ่บอกแกน้องมาทีลาตั้งแต่มานาสร้างมาตัวให้น้องลาห้องวอนอยู่คนเดียวเย็นใจเอ้ยเที่ยวเบิดคืนหน้าโบตาจนหงสวยบ่เห็นโห จนละว่าเป็นลมลมสลบตายพอแค่ เมื่อย เพราะเดียวหาลูกน้อย สองสอยอยู่ทินได้ ขอให้องค์กษัตริย์ไทย ให้ใครความจริงเว้าสะอันซื่อ นางย่อมือ ขึ้นใส่เก่า ว่าสองเจ้า อยู่ ทินใด อยู่ทินใดเดนอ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 น เมื่อนั้นบรรพมหากษัตริย์ราชสีก็จึงทอดเทวสวนี ว่าดูลาน้อง มาละเทว นา โอโอ โอ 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 พี่ก็ได้ อามเจ้าแล้วตั้งแต่เมื่อภายหลังมาที่เอ๋ยมาที่นี่พี่จะบอกแก่เจ้าว่าเจ้าแก่นเสน่หาอันเป็นเมียพญากำพา ด้วยคาถาบทนานิวา อาทิยา อาทิเย อาทิยา อาทิเย โดนลางแก้วมันที่ศีสารโลดพี่ก็หากเจ้าในสุลสุลห่วงทุนจะกะแม่จะได้อะไรละห้ามมองแสนถูกต้องอยู่ละเฮฮอนแก้วกับตนละอุ่นขังเยาวพินิหางเจ้าอยู่ละตนเดียวละสองสีสะเหลวละอุ่นเนื้อ พี่บ่เอื้ออะไรให้ท่านไปแล้วก็บ่ได้บอกแก่เจ้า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 ละเจ้าละแก่นละจอมสีแต่หอที่มาหอนเดียวว่ามีในหอนหิวหายเดี๋ยวว่าพี่นี่ห่างเจ้าอยู่ลุ่นหลังอาตทาเล่นโดนดูลาแก้วมันที่ยังมีพามโพหนึ่งไว้นั่นละนาทุกให้แท้ดีลีก็บ่มีอันใดละจากสิ่ง สิละก่อนละเพียงละดูได้ คนควายมาเลี้ยงปากเท่านั้นลำบากอยู่ห้อยแห้งตาเดินเดียวก็แสวงละป่าไม้ ก็เพราะว่าความทุกข์ให้เท่านั้นละบ่กลัวตายละภัยตรงละสีลายลาย ไล่ละละไล่ไล่ ถือไม้เท่าลัดเล่งเขาละเดินมา สู่ศาลาหาพี่น้องแล้วมาขอเอาลูกแก้วหาทั้งสองนี่ละนา น้อง มันเที่ยว ตาสาดุลาแก้วมาที่สีเลือดแล้วอันว่าสองแก่นแก้วว่าแก้วแก่นแม่นงคานนะพี่ก็ให้แล้วเป็นท่านเพื่อมาแลกพญาสัพพยุตญาณที่อาจารย์เพิ่นกล่าวไว้พี่หากได้จำนำมา ว่าปัฏฐจัตตาวันนังปาทาเวเลยังหัตเถจะพันธนัง สีเวทัง พันธนังโลเก สังสาเล ปาโมนเจยาว่าดังนี้เป็นเขา ว่าดุลา นาว่าดุลานาว่าดุลา ลา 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 ลาลา ลาแก้ว มา ลาเท ว นา โอโอ โอโอโอ โอ้ยโอ้ย ตัณหา อัลวะฮักลูกนี่เป็นดังเสือกเหล็กมาผูกคอนั่นละนามาที่เอ๋ย ตัณหาอันฮักเมียนี่เหมือนดังเสือกปานและเสือกปอมาผูกศอกตัณหาเข้าของนี่เหมือนดังปอกมาสุบตีนสามตัณหาอันนี้มันมากินให้เป็นเสือกให้กินเกือกในวัฏสงสาร เหตุดังนั้น สองนงคานพี่กบไหว พี่ก็จึงได้ให้แล้วว่าเป็นทานแก่พระมนาจารย์ผู้พ้อยยากสาธิสาลามเข้ามาขอตั้งแต่แรงวันวันนี้แล้ว มอทนางน้องแก้วสิมาได้อุ้มโจ และ ใจ สู่ บ่ท่านนางอุดม สิให้กินนมและนาวสั่ง สั่งเดนอ บ่ท่านนางสิให้มาหนาวนั่งเหนือตากทำใจสักเจียละจากสองเจ้าภาคไปไกลแม่จะได้อะไรหาสองลูกแก้วแม่จงหายโศกแล้วสองกำเจ้าพี่น้องแล้วจึงมาหายใจให้สมเชิญมาที่เอ๋ยมั่งปัสสาแก้วนงเย้าเจ้าจะได้จงใจที่ เจ้าจงเห็นแก่พี่กูพี่มีใจบริสุทธิ์อันจักเป็นพุทธาในโลกนำพวกสัตว์ให้พ้นจากโอคาสงสาร แม่จะได้เห็นแก่สองกุมาร ลูกแก้ว แม่จงหายใจโศกแล้วจงมาหายใจโสมเสินมาที่เอ๋ยอย่าให้ห้องหำเมหาสองกุมารโลกแก้วงามเดินแล้วดวงดีก็ พี่นา ลันชาโดนลางแก้วมันดี สีใสซองตามใดหาละพี่น้องบ่ได้ต้องพญาละทีละกังวลยังเป็นคนละเยินยิงบ่หวยมีมอลานนา ลานสามาหาจากได้พร้อมลูกแก้วอันพานปากแล้วละไปไก่และนานสันทนดูลาอันว่านางผ่านเจ้าสัพพุริสาที่สวาเห็นอยู่คนมาขอเข้ามาสู่ถึงที่อยู่ขอทานทานจาเบิ่งจากยกย่อให้โดยง่ายสิ้นลิงกายเจนทานบุญเตคือว่าลูกสงสารบ่ไว้ อันกับเมีย แก้วแก่นแต่ละแก้วกิ่งละสายา สายา มูลตาสาเดียนลานดานสร้างมามากเขียนกวยอาสนัยมาแก้วเครื่องผ่านแผ้วสละตัวมูลดงามเลิศแล้วสร้างเกิดแก้วเกิดตัวหานทั้งข้าวสารและข้าวเปลือกทั้งสวนเผือกและเงินทองกองแก้วงามเลิศแล้วประเสริฐกาแจจัน อันมีในเฮือนหลวงและแรงไหลถ้านั่งทัดทว่าเพื่อจะขอขอดให้เป็นทานภูมิใจหวาน จึงท่านได้ยา จง อย่าจงให้โย ช่วยสมเจ้าทุกเมื่อ ก็พี่นา นา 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 อนุโม ทนาโน มากองบุญเจ้าท่านทอดให้น้องเปื่องปินนามาพี่ตั้งต่อ ทานละ อนุโมทนาเด้อ อนุโมทนาเด้อ เด้อ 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 เยี่ยมละอา ละ ยอดฟ้า เจ เจ้าจงไว้นาอนุโมทนาพุทธเกท่านสองหาเลือดแล้วประเสริฐแก้วอุดมมากแล้วมาที่อาหาเจ้ามาที่สีอาขาวไหวพระบาทเจ้าอนุโมทนาวาดังนี้ สุตินังวาตเมธานังอันวาท่านอันนี้โสดอันเท่าผู้สอยโสดใจแจ้งโจทย์นิลาพานและบันดาลด้วยชอบใจประกอบด้วยศรัทธาและมีในกาลทั้งสามคือว่า บุพเจตนาอปรเจตนาปุลเจตนา ปุลเจตนานั้นในคิดถึงยา มาแต่ง ปุลเจตนานั้นในพุ่นแพงมือไปอปรเจตนานั้นคิดถึงใจทานเมื่อห้อยเรา ด้วยหมื่นเท่าและแสนเทียมโยขี้คอยละขี้คอยใจเจ็ดหอยถึงทานพุทธเกอันสองกุมารโลกแก้ว อันให้เป็นท่านแล้วอยู่อุดมมากแล เยทิอิเมนาพุทธเกลานาด้วยประการดังกล่าวมาแล้วนี่มาที่พระพพังอันประดับประดาไปด้วยพระคาถา เก้าสิบพระคาถาเนติตา เออเอาไปเอา